ที่ผ่านมามีผู้เรียนแล้ว โดยประมาณนะครับ700เกือบจะครบ800ท่าน การศึกษาที่เป็นความรู้ใหม่ๆนะครับจะไม่มีในมหาวิทยาลัยนะครับเรื่องเกี่ยวกับวิชาศาสตร์ตัวเลข การเปลี่ยนแปลงของตัวเลขเปลี่ยนพุทธศักราชหรือคริสตศักราชก็ตามก็จะมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบุคลิกภาพนิสัยใจคอวิธีคิดแม้กระทั่งคนรอบข้างคุณและเพื่อนร่วมงานของคุณเปลี่ยนหมดนะครับ ที่ผ่านมามีผู้เรียนแล้วโดยประมาณนะครับ700เกือบจะครบ800ท่านในขณะที่พูดอยู่นี้นะครับมีทั้งแม่บ้านก็มีนักธุรกิจใหญ่ก็มีนะครับ ได้มอบโอกาสหนึ่งให้กับน้องๆนะครับซื้ออุปกรณ์การศึกษาออนไลน์ก็คือพวกแท็บเล็ตได้มอบไปแล้วนะครับ30 เครื่องก็แจกจ่ายไปทางผู้ปกครองที่ได้ส่งเรื่องมาว่าต้องการให้น้องๆได้มีโอกาสได้ร่ำเรียนเหมือนเพื่อนที่เขามีนะครับ คนถ้าอ่านให้เป็นอ่านให้ดีก็คือไม่ถูกหลอกไม่เสียเปรียบคนไม่โดนเอาเปรียบอีกด้านหนึ่งก็คือต่อยอดได้สร้างโอกาสให้กับตัวเองได้ ถ้าคุณเป็นผู้บริหารศึกษาลูกน้องศึกษาเจ้านายถ้าคุณเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับก็ควรที่จะศึกษาแนะนำนะครับให้เรียนคุณจะได้โอกาสอันงดงามมากนะครับในปี 2564 และตลอดไปนะครับ จะต้องคัดรายบุคคลที่จะเข้ามาเรียนนะครับโดยที่จะต้องส่งวันเดือนปีเกิด มาให้ผมได้เห็นก่อนนะครับถึงจะทำการคัดเลือกให้ได้ลงทะเบียนเรียนนะครับยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ